สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะ ครับการสร้างบ้านครับ โดยใช้เสาเหล็กครับผมนะ แล้วก็มีการยกพื้นครับผมนะ ยกพื้น ครับผม ดูครับผมนะ การ เชื่อมเหล็กครับระหว่างเสากับ คานล่างครับผมนะ ดูครับผม เชื่อมจับเสาไว้เลยนะดูว่าโอ้ แข็งแรงมากเลยครับเหล็กน่าจะประมาณ3 หุ่นนะตัวนี้ครับผมนะ เหล็กปอกน่าจะกว้างประมาณ30 เซนนะเนี่ยตัวนี้ครับผมเหล็กปอกนะ ครับผม ตัวนี้ครับผม เป็นคานลอยนะตัวนี้ครับผม ดูว่าการเชื่อมเหล็กครับจับกับเสาเหล็กนะดูครับผมมีการเชื่อมนะ เชื่อมเหล็กจับกับเสาเหล็กนะดูครับ โอ้แข็งแรงมากเลยครับผม ดูครับเชื่อม เหล็กล็อกกับเสาครับก่อนจะเทพื้นนะ เทคานครับผมนะ ครับนะ แบบนี้ก็เรียกคานลอยคานลอยครับผม ส่วนด้านในเห็นไหมครับ มีการก่ออิฐบล็อกครับผมนะ เพื่อเป็นเบ้าในการเทปูนครับผมนะ ครับผมเป็นเบ้าในการเทปูน ดูครับอย่างแน่นหนาเลยครับผมเชื่อมเหล็กโอ้ เชื่อมเหล็ก คาน ล็อกกับตองเสาเลยครับผมนะตัวนี้ แล้วก็ใช้อิฐครับผมวาง เพื่อที่จะ เทคานครับผมนะตัวนี้ครับผมใช้อิฐนะ ดูครับ เชื่อมกับเสานะรอบเลยครับผมนะดูว่าเชื่อมสองรอบเลยนะนี้ ทั้งเส้นบนเส้นล่างครับผมตัวนี้ ทุกเส้นที่แตะกับเสานี่เชื่อมหมดแล้วผมตัวนี้ โอ้ ดูครับผม ดูครับผมการเชื่อมเหล็กนะ แล้วก็ใช้อิฐครับผมนะอิฐ เพื่อที่จะเป็น แบบครับผมในการเทครับผมนะ อิฐตัวนี้ไม่รื้อครับผมให้อยู่กับ ตัวบ้านไปเลยนะตัวนี้ ก่ออิฐ ดูครับผม ดูเทคนิคการเชื่อมครับผมนะ การเชื่อม ครับ เชื่อมทั้งเส้นเลยครับผมตรงนี้ เชื่อมติดกับเสาทั้งเส้นเลยเห็นไหมครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมตรงนี้นะ ครับผมล็อกมันหมดเลยอะ เดี๋ยวจะไปดูมุมด้านนี้นะครับผมนะ ดูครับผมนะ เชื่อมออกมายาวมากเลยครับผมดูว่า ยาวฟุตกว่าเลยครับผมเนี่ยเชื่อมเส้นนี้เห็นไหมครับ ติดกับเสานะ เชื่อมล้อมเสาไว้เลยครับล็อกเสาไว้เลยฮะตัวนี้ครับผม ทางด้านบนด้านล่างนะตัวนี้ครับผม ดูครับ ดูครับ มาดูต้นนี้การเชื่อมครับผม ดูครับผม ส่วนด้านไหนที่จะทำ คานยื่นออกมาอีกก็จะเหลือเหล็กไว้ครับผมเนี่ยครับ เหลือเหล็กไว้ทั้งสี่มุมเนี่ยตัวนี้ครับผมนะ เหล็กเส้นครับผมนะตัวนี้ เชื่อมกับเสาเหล็กไว้นะครับตัวนี้นะครับ ดูครับนะ ดูเดี๋ยวดูภาพโดยรวมนะครับผมนะดูภาพโดยรวมครับผม ใช้อิฐครับผมเป็นแบบนะ ใช้อิฐเป็นแบบครับตัวนี้ ดูครับ บ้านยกพื้นครับผมนะตัวนี้ ยกพื้นสูงกว่าพื้นธรรมดาประมาณ 3-4 ขั้นบันไดตัวนี้ครับผม นะ ส่วนเหล็กด้านนี้ยังไม่ได้ใส่อิฐครับดูครับผมนะมันอยู่ได้ชัดกันแล้วด้านหน้านี่ครับผม ที่ยังไม่ได้ใส่อิฐนะ อยู่ว่าการเชื่อมนะโอ้โห เชื่อมล็อกไปหมดเลยทุกมุมเลยตรงนี้ครับผมนะ ยังแข็งแรงนะครับตรงนี้ดูครับผม เชื่อมมุมหมดเลยดูนะครับ ส่วนคานที่เลื่อนมาจะเชื่อมติดไว้เพื่อใส่ด้านนอกอีก โอ้โหสุดๆเลยครับผมเชื่อม นี่ก็เชื่อมติดหมดเลยเห็นไหมเชื่อมยาวมาเลยครับผมนะ ดูด้านหน้าครับผมนะ โอ้โหนี่อลังการเลยครับงานสร้างเลยครับตัวนี้ ดูครับโอ้โห เชื่อมล้อมเสาไปเลยครับผม มุมเลย ยังแข็งแรงครับผมตัวนี้ เพราะถ้าเป็นเหล็กมันเชื่อมไม่หมดเลยตัวนี้ล็อกหมดเลย ดูครับผม ผ่านนะ โอ้โห ตอนที่ยังไม่ใส่อิฐตีหน้าตามจะเป็นนี้นะ จะใส่อิฐล้อมไอ้ คานไว้ก็คานเหล็กไว้แล้วจะเทสมปูนเทด้านในที นะครับ ใช้แบบเสาเหล็กนะตัวนี้ เหล็กได้4 นิ้วว่าผมนะ4 คูณ 4นะครับ เดี๋ยวดูครับดูภาพโดยรวมอีกครั้งนึงนะครับตัวนี้นะ เทปูนต้องใช้คงจะใช้ปูนโครงสร้างครับผมนะ ปูนแดงแน่นอนครับตัวนี้ ทราย7หิน6ครับผมนะปูนแดงครึ่งลูกครับตัวนี้ครับผม ดูหลังคาด้านบนครับผม โครงสร้างเหล็กหมดเลยตัวนี้ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ